สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Join and Relate ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะแนะนำความสัมพันธ์ก่อน ความสัมพันธ์ Join and Relate นะคะ Join จะมีความสัมพันธ์แบบ one to one แล้วก็ many to one ค่ะ ส่วน Relate นะคะ จะมีความสัมพันธ์แบบ one to many แล้วก็ many to many นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการดูความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Join นะคะ Join ค่ะ จะมีความสัมพันธ์ระหว่าง one to one นะคะ one to one คือหนึ่งระเบียนในแฟ้ม A มีความสัมพันธ์กับระเบียนเพียงหนึ่งระเบียนในแฟ้ม B นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบ many to one ค่ะ many to one นะคะ คือหลายระเบียนในแฟ้ม A มีความสัมพันธ์กับหนึ่งระเบียนในแฟ้ม B ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง relate ค่ะ ตาราง relate นะคะ ได้ถูกแบ่งเป็นสองอย่างคือ one to many ค่ะ one to many คือหนึ่งระเบียนในแฟ้ม A มีความสัมพันธ์กับหลายระเบียนในแฟ้ม B แล้วก็ many to many นะคะ many to many คือมีหลายระเบียนในแฟ้ม A มีความสัมพันธ์กับหลายระเบียนในแฟ้ม B หรือหลายหรือหลายระเบียนในแฟ้ม B มีความสัมพันธ์กับหลายระเบียนในแฟ้ม A นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะทำการสร้างความสัมพันธ์นะคะ ให้เราเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเข้าข้อมูลนะคะ ให้เราไปที่ Add Data ค่ะ ต่อไปนะคะโฟลเดอร์ที่ชื่อปาจีนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรา add ข้อมูล soil underscore grp ให้เราไปที่โฟลเดอร์ soil underscore grp เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเข้าข้อมูลสองข้อมูลค่ะ คือ soil grp แล้วก็ soil code นะคะ ให้เราคลิก add ข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ กด add ได้เลยนะคะ เมื่อกด add เสร็จนะคะ จะมีข้อมูลขึ้นดังภาพค่ะ ให้เราไปคลิกขวาที่ข้อมูล soil code นะคะ soil grp ค่ะ ขอโทษค่ะ Open Attribute นะคะ จากนั้นให้เราไปคลิกขวาที่ soil code เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด Open นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างว่าเป็นแบบไหนนะคะ one to one หรือ many to one ค่ะ เมื่อเราเปิดข้อมูลขึ้นมานะคะ เราจะเห็นข้อมูลที่เหมือนกันคือ soil ไอ ดี ค่ะ ช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ Join ไอ ดี นะคะ เราจะเรียกความสัมพันธ์อย่างนี้นะคะว่า one to one ค่ะ ซึ่งในที่นี้จะใช้คำสั่งจอยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราไปปิดข้อมูล join code ก่อนนะคะ กดโค้ดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเหลือข้อมูล join G R P นะคะ ให้เราไปที่ Table Option ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ Join and Relate ค่ะ เมื่อไปที่คำสั่ง Join and Relate นะคะ ให้เราไปที่ Join ค่ะ เมื่อเสร็จนะคะ จะมีหน้าต่าง Join Data ขึ้นมานะคะ ให้เราไปช่องแรกนะคะ ให้เราเลือก Join ไอ ดี ค่ะ ต่อไปนะคะ อันที่สองนะคะ ให้เราเลือก Join Code เหมือนเดิมนะคะ และให้เราติ๊กถูกที่หน้า Show the Attribute Table of Layer in this List ด้วยนะคะ ข้างล่างนะคะ ช่องที่สามค่ะ ให้เราเลือก Join ไอ ดี นะคะ เมื่อเสร็จนะคะ ให้เราเลือกกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อกดโอเคนะคะ จะทำการจอยเสร็จค่ะ ถ้าเราต้องการนะให้บันทึกข้อมูลนะคะ ให้เราไปคลิกขวาที่ข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือก Data ค่ะ Export Data นะคะ และเลือก Browse นะคะ ให้ไปเก็บตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เก็บแฟ้มตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดโอเคค่ะ เมื่อเสร็จนะคะ เราจะได้โฟลเดอร์ที่เราเก็บงานไว้นะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะ หากเราต้องการที่จะลบข้อมูลนะคะ ให้ไปที่ Join จี อาร์ พี ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกขวาค่ะ Join and Relate ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Relate นะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ ให้เราเลือก Remove นะคะ อันแรกนะคะ Join Code ค่ะ ถ้าเราต้องการจะลบแค่ Join Code นะคะ ให้เราเลือก Join Code ค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ เราจะลบข้อมูลหมด ดังนั้นให้เราเลือก Remove all all join นะคะ เมื่อเสร็จนะคะ เราจะพบว่าข้อมูลที่เราจอยนะคะ ได้ถูกลบออกไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์แบบ Relate ค่ะ ให้เรา remove อันเก่าออกไปให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไป add data ค่ะ นำข้อมูลอำเภอ แล้วก็ village underscore relate นะคะ ใน lab ห้าค่ะ ให้เราไปเปิด add data เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ lab ห้าค่ะ และให้เราเลือก village underscore relate dot dbf นะคะ แล้วให้เราเลือกอำเภอ shapefile ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากด add เลยค่ะ เสร็จนะคะจะมีรูปแผนที่ข้อมูลที่เราต้องการขึ้นมานะคะ ให้เราไปที่ชั้นข้อมูลอำเภอค่ะ คลิกขวานะคะ Open Attribute ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ Village ค่ะ คลิกขวาเหมือนกันนะคะ Open ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูความสัมพันธ์นะคะว่าเป็นแบบไหน เราจะพบว่าอำเภอ name code นะคะ Village name ค่ะ กับอำเภอ name นะคะ ในหนึ่งอำเภอนะคะ จะมีความสัมพันธ์กับหลายหมู่บ้านนะคะ เราจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า one to many นะคะ เมื่อเราทราบความสัมพันธ์เสร็จนะคะ เราจะทำการ relate ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปปิดที่ village relate นะคะ คลิกขวาโค้ดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ table option ค่ะ ให้เราเลือก join and relate ค่ะ จากนั้น ให้เราเลือก relate ค่ะ เสร็จนะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมา อันแรกนะคะ ให้เราใส่อำเภอโค้ดค่ะ ช่องที่สองนะคะ ให้เราใส่ village underscore relate ค่ะ ช่องที่สามนะคะ ให้เราใส่อำเภอโค้ดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ เมื่อกดเสร็จนะคะ ข้อมูลจะไม่แสดงความสัมพันธ์นะคะ ให้เราไปที่คลิกขวาเหมือนเดิมนะคะ Open Attribute ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ ให้เราไปที่ Table Option นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Relate Table ค่ะ เสร็จนะคะ ให้เราเลือก Relate One Village underscore Relate นะคะ เมื่อเสร็จนะคะ ให้เรากดคำว่า Sweep Selection ค่ะ เราจะพบว่ามีพื้นที่ที่เราต้องการขึ้นมานะคะ เมื่อเราต้องการยกเลิกนะคะ ให้เราไปคลิกขวาที่อำเภอค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Join and Relate ค่ะ เสร็จนะคะ ให้เราเลือก Remove Relate ค่ะ Remove All and Relate นะคะ จะพบว่าข้อมูลที่เราต้องการนะคะ ได้ถูก remove ออกไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการกระบวนการทางสถิติอย่างง่ายนะคะ ให้เราไปที่อำเภอนะคะ คลิกขวาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Open Attribute Table นะคะ เมื่อเสร็จนะคะ จะมีต้องหน้าต่างที่เราต้องการค่ะ ให้ไปช่องที่เราต้องการคำนวณได้เลยนะคะ ในที่นี้จะเลือก Area ค่ะ เสร็จนะคะ ให้เราคลิกขวาค่ะ จากนั้นนะคะเลือก Statistics นะคะ จะพบว่ามีหน้าต่างขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราจะได้กราฟการคำนวณสถิติอย่างง่าย ซึ่งในช่อง field นี้นะคะ เราสามารถเลือกดูอย่างอื่นได้ อย่างเช่นเราต้องการดูอำเภอ ข้อมูลกราฟก็จะขึ้นมานะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้างกราฟนะคะ ให้เราไปที่ View ค่ะ เลือกกราฟนะคะ จากนั้นเลือก Create ค่ะ เสร็จนะคะ จะมีหน้าต่าง Create กราฟขึ้นมาค่ะ ให้ช่องบาร์ช่องเลือกกราฟนะคะ ให้เราเลือกเป็นบาร์นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกเป็น vertical bar ค่ะ เสร็จนะคะ Layer ให้เราเลือกเป็นอำเภอ แล้วก็เลือกเป็น value field นะคะ เป็น area ค่ะ จะพบว่ามีกราฟขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด next ค่ะ กด finish ค่ะ จะพบว่ามีกราฟตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีหรือว่าแก้ไขข้อมูลนะคะ ให้เราคลิกขวาที่กราฟค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ Advanced Property ค่ะ เสร็จนะคะจะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้เราเปลี่ยนตามที่เราต้องการเลยค่ะ อย่างเช่นเราต้องการจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะคะ ให้เราไปที่หน้าต่าง Title นะคะ จากนั้นนะคะจะมี Text ค่ะ ให้เราเลือกสีตามที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จนะคะ ให้เรากดโค้ดนะคะ จากนั้นจะพบว่าตัวหนังสือเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการสร้างรายงานค่ะ ให้เราไปที่ View นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Report ค่ะ เสร็จให้ Create Report จะได้หน้าต่าง Report Wizard นะคะ เมื่อได้หน้าต่างนะคะ เราจะมาเลือกข้อมูล ตามที่เราต้องการนะคะ คือ pole pole code นะคะ pole underscore code ค่ะ จากนั้นเลือก Wizard ขอโทษค่ะ แล้วก็ pole name ค่ะ เลือกอำเภอโค้ดค่ะ Area ค่ะ Perimeter ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ ให้เรากด next ค่ะ next ค่ะ next ค่ะ เมื่อถึงหน้าต่างนี้นะคะ เราจะเห็น layout นะคะ ให้เราเปลี่ยนรูปกราฟตาม ให้เราเปลี่ยนรูปแบบกราฟตามที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นนะคะ orientation นะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าเราต้องการแนวตั้งหรือแนวนอนค่ะ เมื่อเลือกหน้าต่างนี้เสร็จนะคะ ให้เราเลือก next ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกหัวข้อตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราต้องการหัวข้อหรือว่ารูปแบบกราฟแบบไหน เมื่อเลือกเสร็จนะคะ ให้เรากด next ค่ะ จะได้หน้าต่างที่เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้จะเปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จนะคะ ให้เรากด Finish ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะคะ ให้เราไปที่ Edit นะคะ เมื่อกด Edit นะคะ จะพบว่ามีรูปแบบให้เราให้เราเลือกหลายอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการจะเป็น Text Box Graphic Picture Line หรือว่า Page Break หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เราต้องการ ให้เราแก้ไขตามที่เราต้องการเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขสีนะคะ ให้เราไปที่กรอบด้านขวานะคะ ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ Run ให้เรากด Run Remove ให้กด Run Report นะคะ หรือว่า เอฟ ห้า ก็ได้ค่ะ เสร็จนะคะ เราจะพบว่ารูปแบบกราฟได้เปลี่ยนไปตามที่เราต้องการแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอนำเสนอการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ